สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายประจำวันศุกร์ที่ 23 กันยายน 65 เนาะคำเตือนทางช่องของเราไม่สนับสนุนให้ทุกท่านเล่นการพนันนะคะ เช้า 7 กับ 0 8 กับ 1 ก็ 70 71 75 78 79 80 81 82 85 87 88 081 704 580 082 จับคู่ว่า 7007 7887 7117 0110 นะ ต่อไปบ่าย 7 กับ 9 0 กับ 2 นะคะ ก็ 70 72 74 76 7 75 76 77 79 เด้อ 90 91 92 95 97 970 072 028 246 เนาะ จับคู่ก็ 7007 7227 2992 2002 นะ 7 กับ 0 มาเหมือนกันเด้อ ต่างกันแค่ 9 กับ 2 8 กับ 1 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ อย่าลืมบ่ายซื้อเช้าเช้าซื้อบ่ายเด้อสำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเฮงๆปังๆทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ